โอ้โห ใครได้ดูแมตช์นี้บ้างครับ บอกเลยว่าสุดจริง เกมระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับเวียดนามในศึก ซีวีลีกล่าสุด เรียกได้ว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับ ลุ้นกันแบบแต้มต่อแต้ม เซตต่อเซต เริ่มต้นเกมมาเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสองทีมสูสีกันมาก ไทยเราออกตัวดีนะครับ แต่เวียดนามก็ไม่ยอมง่ายๆ โดยในเซตแรก เวียดนามสามารถเอาชนะไทยไปได้อย่างสูสีด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ถือว่าเป็นเซตที่น่าเสียดายสำหรับทีมไทย อย่างไรก็ตามในเซตที่ สอง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถกลับมาตีตื้นได้สำเร็จ เกมรับแน่นหนา โดยเฉพาะจังหวะที่ตู้เย็นหรือบิดทูเยนของเวียดนาม โดนทัดดาวบล็อกจนเล่นไม่ออก ส่งผลให้ทีมไทยเอาชนะในเซตนี้ไปอย่างขาดลอย ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า คะแนน โดยเฉพาะในเซตที่ สาม เวียดนามเขากลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถพลิกสถานการณ์เก็บเซตไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด เล่นเอาแฟนๆ ไทยเรามีเสียวครับ พอมาถึงเซตที่ ห้า นี่คือจุดพีคของเกมเลยครับ ความตึงเครียดมาเต็ม ทั้งสองทีมเล่นกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่วินาทีชี้เป็นชี้ตายก็มาในช่วงท้ายเซต เมื่อดาวเด่นของเวียดนามที่แฟนๆ ไทยตั้งชื่อเล่นให้ว่าตู้เย็นเซอร์พลาดเองครับ บอลออกหลังไปแบบน่าเสียดาย ส่งผลให้ไทยเราปิดเกมได้ที่ สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด แล้วก็เอาชนะเวียดนามไปได้ สาม ต่อ สอง เซต เอาจริง ๆ นะครับ แม้ว่าไทยจะชนะเวียดนามไปได้ก็เถอะ ต้องยอมรับเลยว่าไม่ง่ายเลยจริง ๆ เวียดนามเขาพัฒนาขึ้นมาก เล่นกันเป็นระบบ มีความมั่นใจ เห็นได้ชัดว่าศักยภาพทีมเขาไม่ธรรมดา สำหรับสาวไทยเราเนี่ยก็ถือว่ายังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับ โดยเฉพาะความสม่ำเสมอในการเล่นต้องทำให้ดีกว่านี้ เพราะแมตช์ใหญ่ ๆ ยังรอเราอยู่ข้างหน้าอีกเพียบเลยครับ โดยเฉพาะรายการใหญ่อย่างวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศตั้งตารอ ทีมชาติไทยเองก็คงไม่อยากพลาดการโชว์ฟอร์มในบ้านแน่นอน ยังไงก็ฝากแฟนๆ ชาวไทยทุกคนช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้สาวทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ กว่าจะถึงแชมป์มันไม่ง่าย แต่ถ้าเราร่วมมือกันเชียร์กันให้สุดใจ ผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นวอลเลย์บอลไทยไปไกลกว่าเดิมแน่นอน